ครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ หัวหน้าส่วนราชการต่างก็เริ่มมาถึงนะครับ ค่อนข้างที่จะหนัก ลำดับต่อไป ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
เดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ของภาคการเกษตรและการปศุสัตว์ ให้กับเกษตรกรและชุมชน ที่มีความสนเพิ่มรายได้ สร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิต พร้อมกับอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยให้มีคุณภาพชนที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงกระบือ ได้มาศึกษาดูงานและเรียนรู้ รวมทั้งการ
จากศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ อุทัยธานีไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับกระบือพระราชทาน ซึ่งได้รับการดูแลบำรุงพันธุ์เป็นอย่างดี จากศูนย์วิจัย
จังหวัดสุพรรณบุรี ลำดับที่2นบุรี ลำดับที่4นายศักดิ์พัฒน์ เจียมศักดิ์ จังหวัดสุพรรณบุรี ลำดับที่5นายธนวัฒน์ เทพละเอียด จังหวัดสุพรรณบุรี มา ที่ทุกท่านครับจิตอาสา 904 นะครับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆครับนะเข้าไปที่กลางนะครับ
ว่าจะให้ชื่อลุงพึ่งกับดอกคูณ ดอกไม้ประจำห้อง
ตอนนี้นะครับ ท่านผู้เขาเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ กำลัง นะครับ กำลัง
ฟาร์มโคนมมาสีนั้นก็เป็นแบรนด์นมเนยครับซึ่งมีนมหลายรูปแบบด้วยกันนะครับให้ พวกเรานั้นได้ลอง ช่วยแนะนำกันว่า หลายๆกลุ่มเกษตรกรนะครับหลายๆสถานศึกษานั้นเข้ามา ที่จะลงธุรกิจนะครับ ก็ลองสอบถามดูทาง ท่านสจ.ชัยวัฒน์มาศรีได้นะครับ ศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้พี่น้องเกษตร